ยามมื้อแลงก็เก้าจบ
นี่เนาะ พ่อหลายได้เหรียญหลวงปู่มานี่มีโชคเลยบ่ครับเนี่ย
แม่น
เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะ มหาศิลานะครับ นะครับ นี่เพิ่นได้มา
รุ่นนี้ รุ่นไหน
เออ
เนื้อดวง
เหรียญสองนะครับ ที่พ่อหลาย ที่หลวงปู่เฮ็ดอยู่อันเซ็นทรัลขอนแก่นเนาะ เป็นรุ่นเนื้อดวงสองนะครับ อันเลขสามตัวตรงนี่พ่อหลายได้มาจากไหนครับ
ก็บ่ได้มาจากดวง
จากดวงล้วนๆเนี่ย
แม่น
อันนี้ดวงอีหลีตัวเนี่ย
เนี่ยว่าคนเฮาดวงดี แม่นผู้อื่นเห็นนำ เห็นซื้อนำ เขาเจ้าก็บ่มัก เขาเจ้าก็บ่ได้แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
อะไรก็ว่าผู้นี้ดวง
โอ้ พ่อบูชาเหรียญเหนือดวงเนาะ
เหนือดวง
เหนือดวงเลย
เพราะว่าเฮายึดถือ เฮานับถือเพิ่น เฮาก็
ครับ
เออ
เฮาก็ได้มาเนาะ
ดวงก็มา แม่นเฮาได้เลขฝันคักๆ ก็แม่นเฮาบ่มีดวง เฮาก็บ่ซื้อแม่นบ่
หมอรวยแล้ว ฝันนะครับ
ก็ลืมไปเด้
ก็ลืมมือว่าแล้วครับ
ขนาดแต่ก่อนนะ ไปจุดธูปอยู่อันอาจารย์ไล่เนาะ
ครับ
ได้มาคักสามตัวก็ยังบ่ได้ แม่นบ่ล่ะ
ได้มาสามตัวคักเนี่ย
แม่น
เอาเว้าสู่ฟังหน่อย พ่อหลายซื้อจังใดคือได้สามตัว
งวดนี้บ่ 504 แล้วก็สิบ่เป็น 503 ก็ได้ยินผู้นั้นก็ว่า โอ้ย ก็สิบ่ออกเลขเก่า นำเลขเก่ากันนะ ซื้อมาได้ 506 504 503
ซื้อไรเลย
แม่น
ซื้อว่า
บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อตัวเดียวโคโลเด้
แต่ว่าเลขเหนือดวงดีเนาะ แบบแค่ว่าอัน
ดวงดี
ว่ามักเลขสิอยู่ตัวเก่าบ่ หรือสิย้ำลง ยับขึ้นหน่อยๆจังซี่เนาะ
แม่น คันแม่นคนมีทุนหลายเขาเจ้าก็ได้หลาย แล้วอันนี้มาเทื่อมันบ่เข้าก็ย้าน
ครับ
ก็ย้านมันบ่มีเงินให้เขาเจ้าเนาะ
พ่อหลายก็เลย
เอาได้หน่อยๆ
ขึ้นมากแล้วก็ซื้อเลย
แม่น ได้ซ้ำนี่ก็มีทุนมีแฮงแล้วล่ะ
ครับ
<laughs> มันบ่มีทุนหลายคือเขาเจ้าเนาะ
เหรียญเหนือดวงหลวงปู่คือศักดิ์สิทธิ์แท้เนาะ เนาะ เนาะ
ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าผู้ใดยึดถือนับถือ
ครับ ได้ นับถือได้เนาะ ศักดิ์สิทธิ์ แต่ศรัทธาเนาะ
แม่น เฮา
สวด ศรัทธา สวดบทใดครับ บทของเพิ่นบ่
สวดบทของเพิ่นล่ะ จำ ส่วนมากคันคนท่องดูๆก็จำได้ เฮาบ่ต้อง
ครับ
อันนี้
บ่ยาวเด้บทของเพิ่น
บ่ยาว มะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ราหุสุริยัง จันทัง ประมุจจสุ ส่ำนี่แหละ สองท่อง
จักจบครับ
เก้าจบ
อัน
สามจบเก้าจบ
น้าผมอันอยู่หนองสีแล้วก็สวดบทนี้แล้วว่าจะพัด
แม่น
ไปบูชาพระไอ้ประธานอยู่ห้องหลวงปู่มาได้
แม่น
ลูกเพิ่นไปบูชาหลวงปู่มา ลาวถือเลขประจำเลย เพิ่นว่าเพิ่นก็สวดบทนี้ล่ะ ของหลวงปู่ศิลานี่ล่ะ
ถ้าดวงมาเองตัว คนเฮาบ่มีดวงมันสิได้ คนให้มาคักๆ ฝันคักๆ ตรงๆ ก็ยังบ่ได้แม่นบ่
งั้นผมนี่ล่ะผู้หนึ่ง ผมในละผู้หนึ่ง
สรุปแล้วอันคนสิถืกหวยถืกเลขนี่มันก็อยู่นำดวงนี่
ดวง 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 ตกปี ตกเดือน ตกดวงนำ
ดวงดี
ครับ
ว่าก็เคย อันเรื่องจริงได้เคยไปอยู่เด้ แต่ว่าโดนแล้วหลายปีไปเบิ่งแล้ว
เห็นวังเก่าเมืองเก่าจังซี่เนาะครับเนาะ
ศรีสัชนาลัยนี่ มันเมืองเก่า
เห็นเมืองเก่าวังเก่าเนี่ยเขาว่าอัน 48 49 เด้อพ่อหลาย
แม่นบ่
นี่เด้ วัง ฝันเห็นวัง วังเก่าเมืองเก่า เมืองศรีสัชนาลัย
แต่ว่างวดนี้สิหาลอตเตอรี่ไว้เด้อ ผู้ใดอยากได้
ตัวใดพ่อหลาย
43 ตัวเดียวโคโลเลย 43 อันนี้มีสี่กัน
พ่อหลายมัก 43 งวดนี่
43 นี่เป็นคล้ายๆ ฝัน คือคล้ายๆ ไปย่างเห็นเลขไหม
ครับ
ย่างอยู่อันเมืองโบราณน่ะ
ครับ
เมืองเก่าทางเหนือนะ ย่างไปย่างไปก็คล้ายๆ ว่า นี่ละ เลขที่เก่าเพิ่นน่ะ 43 ว่าซั่น
ครับ
เลขที่หยังก็สิเป็น 43 ก็เลยว่า เหมือนเพิ่นให้โชคลาภบ่นี่วะ
ฝันมื้อใดพ่อ มื้อต่องวดบ่
แม่น ฝันเมื่อคืนนี่แหม
เอาฝันเมื่อคืนนี่บ่
ก็ฝันเมื่อคืนนี่ไปย่างอยู่
ในเมืองในวังเขาเนี่ย
แม่น แต่ว่าไปเห็นเลขอยู่ที่ยังบ้านเลขที่กับบ้านเลขที่เมืองหรือเป็น 43 ก็เลยว่าเพิ่นให้โชคลาภบ่
นะครับ ลองซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะพ่อเนาะ
แม่น ในความฝันนั่นน่ะ
ก็
เห็นเลขบ้านเลขคือยังติดเป็นบ้านเลขที่ไว้จังซี่แหม
ครับ
43 ว่าซั่น โอ้ย บ่แม่นเพิ่นให้โชคบ่เนี่ย อันนี้เลขอันเสี่ยงโชคก็มีสี่กันเนาะ
ครับ
ก็เป็น 48 49
พ่อหลายฝันว่าไปเมืองศรีสัชนาลัยจังซี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ไปเห็นบ้านเลขที่เขาเจ้า 43
แม่น แต่ว่าไปหลายหม่องเลยในวัง แต่ว่า รวมในหั้นก็คือมีไปเบิ่งศรีสัชนาลัย ขับรถไปพุ้นนี่ พาคนไป พานักท่องเที่ยวต่างชาติฝรั่งพุ้นล่ะไป
ครับ
แต่ว่าฝรั่งเพิ่นก็ไปของเพิ่นเนาะ เจ้าของก็เป็นคนขับรถก็ย่างเที่ยวคือกัน ย่างเบิ่ง
ครับ
มาเพราะว่าเคยพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวหลายปีเนาะ แต่มันก็สิเป็นย้อนฝันดีไป
ครับ แต่ว่าเลขที่ได้เนี่ย บ้านเลขที่ 43
43
ชัดเจนเลยบ่พ่อ
หาเลยลอตเตอรี่ ผู้ใดฟ้าวหาเลย 43
เนาะ 43 34
แม่น แต่ว่าเห็นตรงๆ นี่คือ 43
เอานะครับ งวดนี้พ่อหลายนะครับ ให้มาแล้วนะครับ 43 หางเดียวเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นว่าฟ้าวไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ แต่ว่าเพิ่นว่า งวดนี้นะครับ ฝันดีฝันต่องวด ฝันเห็นบ้านเลขที่เขาเจ้าก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง หามีโชคมีชัยกันนะครับ
ก็ฝันดีอยู่ด้วยเนี่ย ฝันเห็นวังเห็นหยังเนาะ
เห็นวังเห็นเมืองมันดีแล้วเนาะ
เห็นวังเห็น
ที่แรกก็ว่าอยู่ที่เป็นเมืองเป็นวังน่ะ แต่ว่าพ่อหลายว่าไปเห็นเฮือนเขาเจ้า เห็นบ้านเลขที่เนาะ ก็สิเอาตามนั้นตัวนะครับเนาะ เลขตัวเดียวหางเดียว 4334 เด้อพี่น้องนะครับ
เห็นชัดๆ เนาะ
ชัดเลยเนาะ
43 เนาะ เลขเบอร์เลย ตัวบักใหญ่ บ้านเลขที่เพิ่น บ้านเลขที่อันวัง
ครับ
วังเก่าโบราณ
วังเก่าโบราณ 43 งวดที่แล้วก็ถืกสามตัวตรง 30 คูณ 10 บาท <laughs> จะไป 30 คูณ 30 ตัวนะ ใครได้ไปถืกตัวตรงหนักอยู่ นะครับ มากับดวงดี เหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลาเด้อนะครับ สวดมนต์บทหลวงปู่ศิลาเพิ่นว่ามีโชคเลยนะครับ สำหรับพ่อหลาย พี่น้องผู้ใดได้เหรียญหลวงปู่มาก็อย่าลืมสวดมนต์บทของหลวงปู่นะครับ เปิดโชคเปิดลาภเด้อนะครับ พ่อหลายว่า
แม่นบ่มีเหรียญเพิ่นก็สวดได้
สวดได้ บทของเพิ่นได้กันเนาะ
แม่น สวดบูชาเพิ่น ระลึกถึงเพิ่นว่า ขอโชคลาภจากเพิ่น เพิ่นก็ ดวงเฮาก็มาเอง
ดวงมาเองนะครับเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าอย่าลืมสวดบูชาเทวดาประจำตัวเด้อ
เทวดาประจำตัวนำเนาะพ่อเนาะ
แม่น ทั้งภาคเหนือ แต่ว่าบัดสิสุดท้ายก็ไปฮอดศรีสัชนาลัยเมืองเก่าแหม บ้านนี้ไปเห็นบ้านเลขที่เพิ่น 43 ตัวบักใหญ่เลยแหม ก็เลยว่า เอ้า เพิ่นให้โชคบ่นี่ว่า คือเขียนไว้ ตื่นขึ้นมาก็เขียนไว้เลยเด้อ 43 ย่านลืม หาลอตเตอรี่ไว้เลย
หาไว้เลยเนาะเนาะ
แต่ว่าคันบ่ตรงเลขดังเฮาก็ซื้อได้คือเก่าล่ะ
ครับ
หาได้คือเก่า
นะครับ พ่อหลายถืกเลขสามตัวนะครับ เน้นๆ นะครับ งวดก่อนงวดนี้
โชคขนาดเอา
ฝันแล้วนะครับ งวดนี้พ่อหลายนะครับ ฝันได้ 43 ตัวเดียวนะครับ ฝันเห็นบ้านเลขที่เพิ่น
ตัวเดียว
อยู่เมืองศรีสัชนาลัยนะครับ พ่อหลายว่า งวดนี้ 43 นะครับ พ่อหลายให้มาเน้นๆ ตัวเดียวนะครับ หมอรวยก็กันไว้นำนะครับ 34 นำนะครับ
กลับไว้
กลับไว้นำนะครับ ซื้อเลขบ่กลับตับแตกเพิ่นว่า ซื้อบนซื้อล่างเนาะพ่อหลายเนาะ ตั้งแต่ได้เหรียญมาเนี่ยพ่อหลายมีโชคนะครับ
มีโชคเด้ ได้เหรียญเพิ่นมาหนุนดวง
เออ มันบ่แม่นจะได้ง่ายๆ ได้เหรียญเนี่ย
ยากอยู่ได้สิถืกสามตัว
สามตัวตรงซ้ำเนี่ย
โอ้ มื้อนั้นคันทุนหลายนี่ผมก็สิได้หนักอยู่เด้ อันนี้ว่า ถ้าเกิดว่าอันย่านบ่มีทุนจ่ายเพิ่นก็เลยเบาๆ
เบาๆ เนาะเนาะ
เบาๆ แต่วันนี้เฮามีทุนแล้ว งวดหน้าเฮาก็สิเพิ่มขึ้น ทยอย
ทยอยขึ้นจักหน่อย
เฮาก็สิได้หลายขึ้น
คือสิบ่ได้ว่าพันคูณพันเนาะเนาะ
บ่ปานนั้น
ก็จะเพิ่มหลัก 50 100 จังซี่เนาะ
เออ คนมันหลาย ขายของดีหมด
เอิ้นเพิ่นมาได้มา
มาอยู่
พ่อเลยบ่ได้มาเอาพ่อเลยอะ
ฮะ บ่ได้ออกมาซื้อ
เขาก็ยังว่าคาดสิบ่ได้ คันได้คันเรามานี่ได้นำกันเด้
เนาะ เพราะว่าปกติแล้วพ่อแหล่จะมาเอาเลขนำพ่อหลายประจำ
แม่น มาซื้อนำกัน
มัก
แต่มื้อนั้นโทรไปเพิ่นว่า โอ้ ลูกค้าหลายไปบ่ได้ดอก
<laughs> นี่แหละดวงเขาเป็นซั่นแหละครับ
เออ ว่าคนเฮามันอยู่กับดวง
ซื้อเอา 98
ซื้ออยู่พุ่นติ เอาเพิ่นบ่กลับบัดนี้ 98 ก็ถือ
บ่กลับอีก พ่อแหล่ได้มาแต่ไส
มันในไอ้หนังสือตัวนั้นไหม หนังสือ
หนังสืออันเลขอหย่างล็อก ล็อกอหย่าง
เออ
ล็อก ครับ ล็อกพารวย
เพิ่นเป็นเลขล็อกนะครับ เลขล็อกพารวยเห็นว่า
มันเป็น
มักนำเนาะพ่อเนาะ
มัน 8 อยู่ล่าง 9 อยู่เทิงนะ
ก็เลยจับใส่
แล้วจับใส่ก็ได้
เอาไปยังบ่ซื้อ
บ่ซื้อกลับเลย มีดวงแต่กำ
มันหลายแล้ว มันหลายตัว
มีดวงแต่กำบังจังซี่แหละเนาะ เขาว่าเนาะ ไปเฮา มื้อใดมื้อสันวันดี สิไปไหว้ปู่ศิลาจักเทื่อดอก
ไป ผู้ใดไปไหว้เพิ่นโชคดีทุกคน
เออ นะครับ อีหลีตัว เลย คุ้มหมู่ 3 เขาจะไปบูชาเหรียญน้อยๆ มาได้มาซื้อเลข ถือบ่คุ้มแหม
ตั้งแต่บ่ไปว่าแต่สวดคาถาบูชาเพิ่นอยู่บ้านเฮาก็ยัง
ก็ยังมีโชค
ก็ยังมีโชค นี่เอานี่เว้าตามความ